สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 7 กันยายน 2567 พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฝากประชาสัมพันธ์กันเนี่ยมียามาไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูงามนะ Facebook Fanpage เดินดูงามนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมเป็นการสนับสนุนกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดนะครับแอมมีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เอา ครับวันนี้บรรยากาศ ซื้อขาย ควายเนื้อก็คึกคักอยู่นะครับเดี๋ยวผมแอดมินพายางเลาะเบิ่งนะครับ ในห้างเวียดนามต่อราคาเป็นไง สเต็กกันบ่เนี่ยนะครับ ให้ 8,000 มา เอา ต่อแล้วไปแล้ว ควายเนื้อควายเนื้อนะครับ ควายเนื้อควายเนื้อนะ รุ่นใหญ่ๆนี่ค่าจักบาทนะครับ 30,000 กว่านะครับ เวียดนามมาให้ ครับ 30,000 กว่าใช่ไหมเวียดนามมาให้28นะครับ สูง140บวกนะครับ30,000น้อยๆแบบนั้นราคา มูหลาว่ามันขึ้นหน้าตา อันนี้เศร้าเศร้าน้อยๆนะครับ ในห้างเวียดนามไปแล้วนะครับมาหันในห้างไทยนะครับ ควายใหญ่ๆ ทางพุ่นเวียดนามต่ออยู่บ่ ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง มีควายงามเหมือนนี่ควายงามก็มีนะ รอๆจักบาทนะครับ
30,000
30,000นั่นมันก็เปิดไงครับ นะครับ140บวกนะใหญ่ๆนุ่มหน่อยนะครับ นุ่ม นุ่มหน่อยแขวกัน ก็ได้แขวตัวนี้นะครับ 30,000นะครับเปิดราคาไว้นะครับ30,000 30,000นะ ในห้างต่อกันอยู่ ครับ
ของแถมเนาะ
6,000
ของแถมไหม
นะครับครับ ในห้างกำลังต่อราคาอยู่นี่ เอาเท่าไหร่
ขายเป็นแม่ลูกหรือขายแม่เดียวใกล้
Thả mô có tay học sơn này. Các bạn có
เอาเบิ่งเป็น หลอด30,000 29,500สำหรับในหอยเป็นว่า145บวกใหญ่นะนุ่มนะ
ยกของเมืองยกไปนะ
ล้อหล่อ ปูน้อยๆอย่างเงี้ยปูน้อยๆ ปูน้อยๆมึงสูงใหญ่นะครับ ควายหลอด30,000ครับ ควายหลอด30,000ครับ145บวกนะ ปูน้อยได้อปูน้อย ครับปูน้อย นะ เวียดนามมาให้26,000ครับ เวียดนามมาให้26,000เบิ่งควาย ตัวละสาว แต่ว่าผู้ใดเอาไปเป็นคอคุ้มฝูงได้เนาะแต่ว่าหางดากอยากหักจักหน่อยนะครับ ก้นหักจักหน่อยนะครับ <laughs> นะ ยางวนไปวนมา10 รอบแล้วครับ ในห้างเวียดนามยางวนไปวนมา10 รอบต่อไปต่อมาอย่างนี้ครับ เอา เป็นไห่ ครับ ตัวละ16,000อันนี้12,000 20,000นะครับตอนนี้เพิ่นเปิดมา20,000ครับขายถ้าขายคู่ ตัวละ16,000ครับตัวละ16,000อันนี้เขียนแล้วเวียดนามซื้อแล้วบ่เวียดนามซื้อแล้วบ่ ในห้อยมันในห้อยเก่งขนาดนั้น <laughs> ก็ในห้อยมันคือคักเลย ก็ได้ขายหลายปานใดนะครับในห้อย20,000 20,000 20,000เท่าไหร่25,000พี่น้องโอ้ในห้อยมันวันเสาร์เพิ่นมา ทำมาหากินแต่มันในห้อยมันเก่งคัก <laughs> ห้อย เศร้าหาพี่น้องเมียลูก ครับขายเวียดนามพี่น้องครับโอ้ขาย ในห้างพะเยาตัวขายในห้างเหนือ ครับ ในห้างเหนือตัว25,000พี่น้องเมียลูกลูกแม่เนาะ สูง135เนี่ย ทางนี้ในห้อย ครับในห้างเวียดนามหลายครับเดี๋ยวมีพายางเลาะเบิ่งครับ เบิ่งกันนะราคาเป็นยังไงครับ ในห้างเวียดนามซื้อต่อคักต่อแน่ซื้อ มันก็คือคักเนาะ แบบใหญ่ๆ 30,000กว่าเนี่ย กำลังต่ออยู่นะครับในห้างเวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ ให้กันจักบาท ใส่ แม่ลูก เวียดนามให้22นั่นไปเบิ่งกัน โอ้ เสียงขาดเลยนะไปเบิ่งกันนะ22เป็นยังไงตัวจังได๋ <laughs> ครับ ครับ
ขายป่ะ
แต่140นะ
ขาย
ร้อย เกือบ140นะ
นายห้างก็ให้แต่ขาดทุนแล้วนายห้าง
เวียดนามให้22ครับ ไฟผู ครับ สูง135นะ133 35นะผูน้อยนะ ผูน้อยนะครับ
ได้ปะ ซื้อรถไหม
ซื้อบ่ซื้อเวียดนาม ในห้าง
ซื้อเลยขายนี่8,700
ใช่8,700 18,700เพิ่นให้กันหลายปานใดนะครับ
คนไหน15
15,000
คนไหน16
โอ้แฮงสวยขึ้นแฮงถูกลงถูกลงนะหมื่นนะครับ ในห้อยเพิ่นว่าจะได้18,000นะครับ18,000ควายหลอด20,000ควายผู้นะสูง135นะเป็นเพียงคอ เพียงคอในห้างนะครับ นะครับ ในห้างเวียดนามให้15,000นะครับ มื้อเช้ามาต่อ16,000ซั่นนะครับ ครับ ตอนนี้ได้15,000นะครับ15,000เบิ่งควายผู้ครับ15,000เดี๋ยวย่างเลาะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ครับใจเย็นๆนะครับ ครับ ช่วงนี้กระแสควาย งามควายเลี้ยงค่อนข้างจะตึงนะครับ ครับ พอไปได้อยู่นะครับ พอไปได้อยู่กับ นะครับ ควายเนื้อนะครับ
ผู้นี้ชื่อได้ ขายแล้วอ่ะ
นะครับ
ว่าถ้าจะขาย เอาเดี๋ยว45,000มันให้40,000มันฉีดสีมามันห่างกันมา
นะครับ สองตัว40,000นะ หนุ่มหน่อยนะหนุ่มหน่อยฉีดสีไว้มันนะครับ อ้วนๆสูงร้อยแตะ104นะครับ อันเวียดนามมาให้ตัวละ20,000นะครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ บักนี้ตัวนี้มันจอยนะครับ ตัวนี้มันจอยนะครับ นะครับ ตัวนี้มันจอยนะเวียดนามให้15,000นะครับ ฉีดวะฉีดวะครับเอาได้ปะครับ ได้ครับ เอาฉีดไปก่อน15,000ฉีดไปก่อน ครับ15,000ฉีดไปก่อนนะครับ คือบ่คือได้บ่ได้ได้บ่ได้กัน ครับ ครับได้บ่ได้กันครับ ฉีดแล้วลบเนาะ ให้ตัวละ 20,000 เนี่ยทางนี้เพิ่นลบออกครับ ฉีดไว้กันครับ แต่ว่า สวยๆก็ค่อยว่ากันนะครับ บรรยากาศซื้อมื้อนี้
พี่จะว่าแม่ลูกนี่
น่าจะบ่เกิน 300 ประมาณ 300 ตัว
แล้วลูกพี่เจ้า